สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่อง withprairi เช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะไปก็จะมาอัปเดตจมูกนะคะเป็นเวลาครบ1 เดือนแล้วค่ะทุกคน หมอเขาคิดเงินเพิ่ม 10,000 เนื้อน้อยปลายบางไปได้คุยกับหมอแค่ประมาณ 2-3 นาที มันก็ความผิดของเราแหละ มึง 10,000 ลดเหลือ 5,000 เร็วเนาะวันนี้นะคะไปก็ไม่ได้แต่งหน้าเลยแค่แบบลงสกินแคร์ลงกันแดดเฉยๆนะคะวันนี้เพราะว่าขี้เกียจแต่ง อยู่นี่แบบไม่รู้จะแต่งไปไหนมันไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในบ้าน ก็เลย ไม่แต่งละกันแล้วก็วันนี้นะคะก็จะ มาพูดถึงตั้งแต่แบบว่าเหตุผลที่ไปแก้ หาคลินิกนี้ได้ยังไงนะคะก็ความรู้สึกตอน ทำหลังทำวิธีการดูแลรักษานะคะแล้วก็ไปก็จะขึ้นรูปการเปลี่ยนแปลงนะคะ1 สัปดาห์นี่แหละให้ทุกคนดูนะคะว่า มันบวมมันช้ำมันอะไรยังไงนะคะ เราไปเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะเหตุผลที่ไปแก้จมูกนะคะไปทำจมูกครั้งแรกนะคะ ไปทำไปแล้วก็ไปแก้เนี่ยเป็นระยะเวลา7 เดือนนะคะทุกคนถือว่าเป็นระยะเวลาที่น้อยพอสมควรที่แบบ ปกติแก้นี่เขาก็เอาไว้สักแบบปี2 ปีเขาค่อยแก้กันนะคะแต่ว่าไปเนี่ย7 เดือนเหตุผลนะคะมันไม่เข้ากับหน้าเลยค่ะทุกคนแล้วก็ไปทำจมูกครั้งแรกเนี่ยไปต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำที่ปุบปับ ปุบปับมากจองวันนี้พรุ่งนี้ทำเนี่ยเป็นการทำที่แบบว่าไม่ได้ฟังใครเลยนะคะแบบ คิดเองคนเดียวไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่ หรือใครต่างๆนะคะอยากทำตอนนั้นคืออยากทำมากเห็นเขาแบบ ทำแล้วสวยมากเลยแล้วต้องเข้าใจนะคะว่า โครงสร้างจมูกแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็เนื้อที่จมูกของเราผิวหนังที่จมูกของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยสักคนนะคะ คือเราเห็นคนอื่นทำเนี่ยบางคนเนี่ยทำออกมาแบบหน้าเปลี่ยนมากทำแค่จมูกอย่างเดียวนะเปลี่ยนแบบสวยสวยเป็นคนละคนเลยอะ แล้วแบบเรามาเทียบกับตัวเองว่าเฮ้ย ถ้าเราไปทำอะแล้วต้องสวยแบบสวยขึ้นมากแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆอยากให้ทุกคนนะคะตัด ความคิดนี้ออกไปเลยนะคะเพราะว่าเนื้อจมูกของเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางคนทำออกมาแล้วเนี่ย อาจจะ แย่กว่าเดิมนะคะเราก็จะมาเสียดายทีหลังหรือถ้าเกิดไม่เสียดายอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาเสียค่าแก้แบบนี้มันปลายนะคะที่ไปทำครั้งแรกนะคะเป็นไปทำไม่ได้ลองหลังหูนะคะไม่ได้จะมาดิสเครดิตหรืออะไรเพราะว่า จริงๆมันก็ความผิดเราด้วยนะคะ คือไป ทำจมูกเนี่ย หมอเขาก็บอกอยู่นะคะว่า เนื้อน้อยปลายบาง นะคะค่ะแล้วหมอก็บอกว่าตรงจมูกเก่าไปนะคะมันจะมี ฮัมนะคะตรงนี้เป็นแบบฮัมก็คือเป็นกระดูกที่แบบเหมือนเป็นปุ่มนูนขึ้นมาตรงจมูกอะค่ะมันไม่เรียบมันไม่ smooth เงี้ยคือก็ต้องเหลา ออกนะคะ แล้วเหมือนหมอเขาคิดเงินเพิ่ม10,000เหมือนแบบเรียกเก็บ ชาร์จราคาเฉยๆอะไปอันนี้ไปก็ไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าปรึกษาหมอแค่ประมาณ 2-3 นาทีอะแล้วก็ขึ้นเตียงเลยอะ คือไปก่อนไปทำเนี่ยไปจะจองไปกับแอดมินเพจนะคะไม่ได้คุยกับหมอ จองว่าแบบจะทำวันนี้นะพอไปทำนะคะไปได้คุยกับหมอแค่ประมาณ 2-3 นาทีนะคะไปก็ยังไม่ได้ตกลงนะคะว่าไปจะตะไบหรือว่าจะเหลาไหมนะคะแต่แบบถ้าเราอันนี้คือเราคิดในใจเราตัดสินใจในห้องผ่าตัดตอนนั้นเลยนะคะว่า แล้วถ้าเราไม่ตะไบแล้วแบบหมอวางซิลิโคนไปแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะ เบี้ยวไหมมันจะแนบสนิทกับกระดูกเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ไปก็เลยเอาแล้วต้องทำยังไงอะถ้าเราไม่มีตังค์ไปคือจะบอกว่าราคาทำจมูกของไปนะคะมัน 20,000 จ่ายตั้งแต่เดินเข้าไปในคลินิกแล้วนะคะ จ่ายตั้งแต่ตอนนั้นเลยยังไม่ได้คุยกับหมอว่ามันทำได้หรือไม่ได้จ่ายเลยเหรอวะยังไม่ได้คุยกับหมอนะไปก็แบบ ไม่ได้อะไรไปก็แบบจ่ายไปเลย มันก็ความผิดของเราแหละคลินิกก็นะ เราจะไม่บอกนะคะว่าเป็นคลินิกไหนนะคะแล้วหลังจากที่เราคิดในใจไปใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยเราจะ เอาไม่เอาต้องเพิ่มอีก10,000แต่แบบยังไงมันก็คือมันต้องทำอ่ะเราจะให้หมอวางซิลิโคนไปทั้งที่แบบกระดูกมันแบบไม่เรียบอย่างนั้นไม่ได้นะคะแล้วทีนี้เหมือนหมอเขาก็เหมือนเห็นเราแบบ เราคิดอยู่มั้งแล้วก็แบบ เหมือนแอดมินกับหมอที่ทำนะคะก็แบบเหมือนพยักหน้าใส่กันแล้วก็แบบ 5,000 ก็ได้อย่างเงี้ย มึง10,000ลดเหลือ 5,000 เร็วเนาะนั่นแหละค่ะไปเลยแบบมันให้ความรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาตั้งใจชาร์จราคาไว้เฉยอะแบบแล้วหลังจากนั้นนะคะไปก็ทำออกมาแต่ว่าคลินิกแรกที่ไปทำคือหมอทำไม่เจ็บเลยนะคะทำแบบเบามากชิลชิลค่ะแล้วพอแบบหลังออกจากห้องผ่าตัดครั้งแรกแล้วแบบไปรู้สึกว่ามัน คือ มันตึงมากค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่ไปทำครั้งแรกมาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่านไป 6-7 เดือนเนี่ยไปก็แบบรู้สึกว่า จมูกพอ 6-7 เดือนเนี่ยจมูกมันจะเริ่มรัดแกนแล้วนะรัดแล้วทุกคนมันเห็นซิลิโคนชัดมากชัดแบบ ชัดชิบหาย แบบว่าเหมือนเรานั่งอยู่ในห้องเนี้ยแสงไฟ แสงแดดส่องมาจากทางเนี้ย มันจะเรืองแสงทุกคนตรงเนี้ยจะเรืองแสงมากมากมันจะแบบโด่งแบบ อี โด่ง แบบที่สุดแล้วปายรู้สึกว่าหมอเหลาซิลิโคนไม่เท่ากันนะคะแล้วมันทำให้จมูกปายนะคะมัน เหมือน มันแหลมมาอย่างเงี้ย มันแหลมมาเอียงมาด้านเนี้ยนิดนึงปกติมันต้องแบบก็เป็นโค้งๆตรงๆอย่างงี้ใช่ไหมนั่นแหละค่ะมันก็แบบ มี หลายเหตุผลเนาะที่ทำให้ปายอยากแก้ค่ะต่อไปนะคะมาพูดถึงว่าปายเนี่ยหาคลินิกแก้ยังไงนะคะสำหรับคลินิกแก้เนี่ยปายก็หาอยู่นานมากไปจะแบบไม่ยอมทำแบบอะไรปุ๊บปั๊บแล้วแบบมาเสียใจทีหลังแบบนี้อีกแล้วคือรู้ไหมว่าทำครั้งแรกเนี่ยไปร้องไห้ไปหลายรอบมากเพราะว่า จมูกไม่เข้ากับหน้าเลย แล้วแบบ เสียดายจมูกเสียดายจมูกเดิมแบบจริงๆมันก็โด่งอยู่แล้วแต่ว่าเกิดจากความไม่พอใจของเราเองแล้วก็แบบ ไม่ดูว่าเนื้อจมูกเราเป็นยังไงโครงสร้างจมูกเราเป็นยังไงอยากทำดันทุรังทำอย่างเดียวนะคะไปก็แบบเสียใจร้องไห้ <laughs> แล้วทีนี้มาครั้งสองนะคะไป แก้ใช่ไหมเหมือนไปก็ เราไปหา เพจในเฟซอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะแบบขึ้นแนะนำเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอคลินิกนี้เจอเองเลยนะแบบมันขึ้นมา ก็เข้าไปส่องแล้วแบบ เฮ้ย ถูก อันดับแรกทำไมมันถูกจังวะ แล้วแบบก็ไปดูเคสรีวิวเขาแบบคือดีเคสแก้ส่วนใหญ่จะเป็นเคสแก้นะคะ ไปก็เลยแบบ add ไลน์คลินิกขอจองคิวคุณหมอเข้าไปปรึกษาก่อนนะคะ ไปจะบอกว่าไปปรึกษากับหมอ2รอบด้วยกันนะคะแล้วแบบพี่ๆที่บริการในคลินิกพูดดีมาก แล้วอีกอย่างนะคะคุณหมอก็คือพูดดีมากแบบน่ารักมากนะคะเดินเข้าไปในคลินิกแล้วก็แบบเฮ้ย เขาบริการเราดีจังวะ พอได้เข้าไปคุยกับหมอก็ยิ่งแบบรักคลินิกนี้เข้าไปใหญ่เลยอะแล้วพอเราได้ปรึกษาหมอนะคะหมอเขาก็บอกว่า จมูกเนี่ยควรแก้จริงๆไม่งั้นแบบปล่อยไว้อย่างงี้ทะลุแน่นอนนะคะเพราะว่าเนื้อปลายเนี่ยมันเริ่มแบบ แดงแล้วค่ะตรงปลายจมูกนี่คือแดง แบบพร้อมทะลุอ่ะหมอเขาก็บอกว่าซิลิโคนเนี่ยมันใหญ่กว่าหน้านะคะแล้วก็ ทำโด่งไปตรงสันจมูกเนี่ยโด่งมากแล้วก็มันดู แข็งดูทื่อนะคะมันเขาเรียกว่ามันไม่ละมุนเนาะ หมอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ให้มันเป็นแบบตรงเนี้ยจะเอาลงให้มันแบบเป็น slope มากขึ้นนะคะแล้วก็ลองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหูนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็นัดหมอเลยอีก1เดือนไปก็ไปทำเลยแต่ทุกคนบอกว่าทรงเดิมเนี่ยสวยแล้วนะแต่สำหรับเราไง เราเห็นมันทุกวันเราแบบอยู่กับมันเราใส่มันแล้วแบบเรารู้สึกอึดอัดเราแบบ เฮ้ยจิตตกไม่สบายใจอย่างเงี้ยเราก็อยากแก้ใช่ไหมแต่คนอื่นเขาก็อาจจะมองว่าสวยแหละ พ่อกับแม่ก็รับรู้นะคะก็ให้ทำ <sighs> ก็คือตอนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ หมอก็จะให้ไปคลีนหน้านะคะ ไปเปลี่ยนชุดนะคะ พร้อมเข้าห้องแล้วเราก็ขึ้นเตียงเลย แล้วคุณหมอก็ มีให้ยาเบลอด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนมันต้องขูดพังผืด แล้วก็ทำหลังหูทำหลายอย่าง ก็คือให้ยาเบลอเพื่อที่จะลดความเจ็บของเราลง แล้วก็ ยาชาก็ฉีดเหมือนเดิม ยาเบลอนี่คือไม่ได้หลับนะคะ แค่เบลอเฉยๆ เหมือนแบบง่วงๆ เราจะ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าจะบอกว่า ตอนแก้เนี่ยเจ็บ <laughs> มันต้องขูดพังผืดใช่ไหมทุกคน แล้วหมอก็จะแบบบีบบีบบีบ ไม่รู้อ่ะ มันพังผืดเป็นไงไม่รู้ รู้แค่ว่าหมอเขาบีบบีบออกมาแล้วแบบน้ำมันก็จะออกมาตรงรูจมูกอ่ะ เราก็ไม่เห็นนะ แล้วก็เป็นความรู้สึกของเราเอง แต่ว่าใครบอกว่าหลังหูเจ็บเนี่ย ไม่เจ็บเลยนะทุกคน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอ ตัดเอาหลังหูเราไปตอนไหน คือ บอกว่าเสร็จแล้วค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จตอนไหน จะบอกว่าตอนแก้เนี่ย เหมือนยาชามันใกล้หมดฤทธิ์อะทุกคน แล้วแบบตอนนั้นคือเป็นช่วงที่ต้องเย็บปิดแผล แล้วมันทำสดเลยค่ะ เจ็บมาก แต่แบบเราก็บอกหมอนะตอนนั้นคือหมอครับ รู้สึกเจ็บเหมือนยาชามันจะหมดฤทธิ์เราก็บอกไป คือก็เข้าใจนะคะหมอเขาแบบเหลาซิลิโคนหมอทำละเอียดมากทำแบบใจเย็นมาก แต่แบบหมอยาชาจะหมดฤทธิ์แล้วค่ะ กัดฟันได้แต่ตอนนั้นกัดฟันภาวนาหมอว่าเฮ้ยอีก2เข็มสุดท้ายนะ อีก1เข็มสุดท้ายแล้วแล้วแบบ เฮ้ยน้ำตาแตกพอ ผ่าตัดเสร็จนะคะ ก็ ลงไปข้างล่างแล้วก็แบบ หน้าคือเหมือนแบบร้องไห้ทุกคนหน้าคนร้องไห้อะแบบ <laughs> ความรู้สึกกูไม่เอาอีกแล้ว กูไม่แก้อีกแล้ว <laughs> พอออกมาจากห้องผ่าตัดเขาก็จะมียาแก้ปวดให้กินนะคะ เซตทำแผล มีหน้ากากให้ด้วย มี เจลล้างมือให้ด้วย แบบมีให้เยอะมากอะทุกคนคลินิกที่แล้วใช่ไหม ไปออกจากห้องผ่าตัดนะ ปุ๊บไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย ยาอะไรก็ไม่ให้กินหลังผ่าตัดแต่ว่า ลืมพูดอย่างหนึ่งก่อนผ่าตัด ของที่ไปแก้ค่ะก็มียาให้กิน เป็นยาลดบวมด้วยนะคะ แต่คิดว่าคลินิกแรกที่ไปทำนี่คือแบบไม่มีอะไรให้กูเลย แล้วแบบราคามันถูกอะทุกคน อยากให้ทุกคน โอ้ยเชียร์ ลองนะคะ ลองเข้าไปปรึกษา ลองเข้าไปคุยกับคุณหมอด้วยตัวเองนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าแบบ นั่นแหละ ว่าหมอเขาพูดดีจริงๆ ของแพงเขาไม่ได้ดีเสมอไปนะคะ ของถูกก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะทุกคน บทเรียนราคาแพง แล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาแผลนะคะ หลังผ่าตัด ก็จะมีแผล2ที่ใช่ไหม จะมีหลังหู แล้วก็ตรงแผลผ่าตัดตรงจมูกนะคะ แผลหลังหูเนี่ย จะ ไปจะให้แม่นะคะเป็นคนเช็ดแผลให้นะคะเพราะเราเช็ดเองไม่ได้มันมองไม่เห็นเนาะใช้ คอตตอนบัดนะคะ ชุบกับน้ำเกลือแล้วก็ เช็ดเบาๆนะคะไม่ต้องแรง ตรงจมูกก็เหมือนกัน แล้วก็ช่วง2สัปดาห์แรกก็งดของดองของหมัก อาหารทะเลเอ้ยอาหารทะเลไหมวะ ไม่นะไปกินกุ้งได้ไปทักไปถามคลินิกไปกินกุ้งได้อาหารทะเลไม่ ไข่ก็ไม่นะ เสียงรถหรือเสียงอะไรวะ ไม่เหมือนเขาก่อสร้างอ่ะมันไม่ใช่เสียงรถงดออกกำลังกายงดแอลกอฮอล์ ก็เหมือนที่เรารู้กันทั่วไปแหละในเน็ตเราก็หาดูได้นะคะแล้วแบบบวมช้ำอะไรอย่างงี้นะคะก็มีเดี๋ยวไปจะ ขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าประมาณ 2-3 วันแรกเนี่ยมันจะบวมหน่อยแล้วก็ พอมาวันที่4วันที่5เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มเหลืองๆแบบเป็นเหลืองๆละ แล้วก็ตรงปลายจมูกนะคะมันก็จะแดงอยู่ ใช้เวลาเป็นเดือนเนี่ยตอนเนี้ย1เดือนแหละทุกคนปลายจมูกมันก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะจากตอนแรกที่แบบว่าตึงแล้วก็เหมือนมันเอียงมาด้านนี้หมอเขาก็ เย็บ เหมือนหมอบอกว่า เย็บให้มันแบบเท่ากันแล้วอะ ตรงรูจมูกอะ มันครั้งที่แล้วมันเอียงมาอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็แบบปกติแล้วค่ะลืมบอกนะคะตอน ที่หมอผ่าตัดให้ไปนะคะหมอเขาเหลากระดูกเดิมไปนะคะลง อีก เยอะอยู่เยอะมาก เพราะว่า เดิมแล้วนะคะจมูก กระดูกจมูกไปอะสูงมากนะคะหมอเขาก็เหลาลงแล้วก็ใส่ซิลิโคนไปหมอก็เหลาซิลิโคนให้แบบว่า smooth มากขึ้นนะคะ ไปแบบชอบจมูกตอนนี้มากเลยนะคะคือความรู้สึกก่อนทำเนี่ยก็บอกหมอไว้แล้วว่าแบบหมอคะไม่ต้องแบบโด่งเวอร์วังพุ่งอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเข็ดแล้วนะคะอะไรที่มันฝืนเราเกินไปเนี่ยคือไม่ดีกับเราเลยนะคะเอาแบบพอดีพอดีแบบ เอาแบบปลอดภัยดีกว่านะทุกคน สวยได้แต่ว่าก็อย่าลืม เรื่องของความปลอดภัยกับตัวเองด้วยนะคะถ้าแบบมันทะลุหรือมันเป็นอะไรมาเนี่ยมัน รักษายากแล้วแบบเราเอาคืนไม่ได้แล้วนะคะแต่ก็ความรู้สึกตอนนี้ก็คือ จมูกไม่ตึงแบบเดิมแล้วนะคะแล้วก็ดูหวานละมุนขึ้นนะคะ ดูไม่แข็งทื่อเหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็ ตรงสันจมูกนะคะอันเดิมเนี่ยครั้งแรกที่ทำเนี่ยมันจะแบบดูเล็กอะตรงสันจมูกเนี่ยเล็กเล็กแบบ เหมือนเป็นเส้นนิ่งลงมาอย่างนี้เลยอะทุกคนแต่ตอนนี้มันดูเป็นมีมิติที่แบบเป็นมิติจมูกมากขึ้นอะไม่รู้ไงให้ทุกคนดูเอาเองนะคะดูเอาเองว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะคะ ไปลืมพูดเรื่องอะไรอีกหรือเปล่านะขอนึกก่อนค่ะแล้วก็ไปมีคลิปนะคะ ช่วง ที่ไปทำจมูกมานะคะเป็นแบบ น่าจะประมาณ 2-3 คลิปนี่แหละที่ถ่ายไว้แล้วก็จะขึ้นรูปเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่2 จะ 3ก็คือประมาณตอนเย็นเพราะว่าไปทำตอนเย็นนะคะที่ไปแก้มาก็จะประมาณนี้นะคะปลายจมูกมันจะแดงๆนะคะคือก่อนหน้านี้วันแรกกับวันที่2ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าหน้ายังไม่พร้อมนะคะแล้วก็เพิ่งขยับปากได้วันนี้แต่ว่าก็จะไม่ตึงเหมือนครั้งแรกที่ทำนะคะครั้งแรกที่ทำเนี่ยจะตึงกว่านี้แล้วก็ ไม่ได้ลองหลังหูด้วยนะคะบวมนะคะก่อนหน้านี้ก็บวมอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่มากแต่ว่าไม่ค่อยช้ำนะคะที่เห็นก็จะช้ำแค่เท่านี้แหละ มันเริ่มเหลืองละ นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะบายก็แกะเฟือกออกแล้วเรียบร้อยนะคะตรงปลายจมูกนะคะมันก็ยังแดงอยู่เหมือนเดิมนะมันต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยแล้วก็ตรงหัวตานะคะก็จะยังบวมๆอยู่แล้วก็เป็นรอยช้ำอยู่นะคะ สวัสดีค่ะไปก็ไปตัดไหมมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนตัดนะคะก็รู้สึกจี๊ดๆนิดนึงนะแต่ว่าก็ทนได้หมอบอกว่าแผลแห้งดีนะคะแล้วก็ตรงสันจมูกตรงนี้นะคะจะยุบลงอีกจริงๆมันก็ยังช้ำอยู่นิดนึงนะคะอันนี้คือแต่งหน้ามันก็เลยไม่เห็นความช้ำนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ตรงปลายจมูกมันก็จะแดงอย่างนี้แหละหมอบอกว่ามันต้องใช้เวลานะคะ อยากจะฝากทุกคนนะคะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจ ศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นจมูกจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่แบบ เกี่ยวกับร่างกายเราที่แบบหมอต้องลงมีดผ่าตัดอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบไตร่ตรองคิดดีๆเลยค่ะแบบดีๆเลยจะได้แบบ ไม่กลับมาเสียใจภายหลัง แบบปายค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เสียใจแล้วนะ ได้หมอดีหมอแก้ให้สวยแล้ว <laughs> พอใจแล้วจะเลิกไม่พอใจ ในสิ่งที่ตัวเองมีอีกแล้วค่ะ การผ่าตัดเนี่ยมันไม่เหมือนกับการที่เราไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดแฟตไอ้พวกนั้นน่ะเราฉีดแต่ การศัลยกรรมมันคือการผ่าตัด การลงมีดมีแผลต้องดูแลเสี่ยงแผลติดเชื้ออะไรเงี้ยมันลำบากเยอะค่ะทุกคนอยากจะแบบ ให้ทุกคนคิดดีๆค่ะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนยังไงนะคะก็ฝากทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ